สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์หลังจากเมื่อวันก่อนนะครับไม่นานมานี้เพจวอลเลย์บอลเวิลด์ซึ่งเป็นเพจหลักขององค์กรวอลเลย์บอลโลกนะครับได้ลงอวยยศชัชชุอรโมกศรีว่าจะส่องแสงนะครับเฉิดฉายใน vnl ล่าสุดทางเพจก็ได้โพสต์ถึงสาวไทยอีกแล้วครับก็คือโพสต์คลิปของอัชราพรคงยศนะครับตัวตบสุดปังของเราอีกหนึ่งคนนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่าอัชราพรผู้แข็งแกร่งหลังจากเธอใช้เวลาหนึ่งฤดูกาลในการเล่นลีกตุรกีเธอได้ประสบการณ์อันมีค่าที่เธอสามารถนำมาใช้ใน vnl สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้สาวไทยต่างถูกจับจ้องนะครับถูกจับตามองจนได้ลงเพจหลักของวงองค์กรวอลเลย์บอลโลกรัวๆแล้วจะได้เห็นกันครับว่าสาวไทยของเรารุ่นใหม่นะครับสุดปังแค่ไหนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ